หลังจากที่มีการเข้าไปจัดการกันในพื้นที่นะครับลพบุรีเมืองลิงนะเอกลักษณ์ที่คนลพบุรีก็บอกว่าเอออ่ะก็เป็นเอกลักษณ์แหละก็ยอมรับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่รอยยิ้มเสมอไป
โอ้โฮ
เพราะว่าบางทีความปลอดภัยในชีวิตมันก็ไม่มี
ค่ะคือนักท่องเที่ยวแหละยิ้มที่จะ
เออ
อุ๊ย ได้ถ่ายรูปกับลิง บลา
อืมอืม
ๆ ๆ แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลานี่แหละเขายิ้มไม่ออก
อืม ฮะ ก็ถ้าเรานานๆไปทีใช่ไหมเราไปแบบนั้นนู่นนี่ไปถ่ายตามแลนด์มงแลนด์มาร์กมีลิงมาเอ่อขออาหงอาหารใช่ไหมหรือเต็มที่อย่างมากหลายคนอาจจะเคยเห็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ขะเหลนขะเหลนโดนลิงกัด
กันแหละ <laughs>
ลิงกัดลิงกัดโอ้ยเจ็บเจ็บมากเลย
เจ็บดึงด้วย ดึงด้วยเออ
ดึงดึงลิงกัดใช่ไหมก็เลยต้องมีการจัดการกันนะครับเขาจับกันไปเนี่ยคือหลายร้อยตัวที่สุดแล้วเนี่ยยังหลุดออกมาคุณผู้ชมนี่ลิงหลุดแล้วไปท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสถานีตำรวจคุณผู้ชมลองไปดูนะเรียกว่ายกทัพมาเย้ยถึงถิ่นเลยนะทางตำรวจสภ.
อืม โอ
ท่าหินเนี่ย้นี่ดูกำลังเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่สถานีเนี่ยผมว่า
ค่ะ
น้อยกว่าลิง
น้อยกว่าลิงจริง จับไม่ไหว
<laughs> เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องออกไปนะตรวจตานั่นนู่นนี่ใช่ไหมเออแต่ลิงมากันเป็นร้อยอ่ะ
เออ เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะปลอดภัยที่สุดไง ลิงก็เลยมาอยู่ที่
ไปอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ที่สถานีตำรวจเลย
เออ
<laughs>
แล้วก็คือไปอยู่นะบนหลังคาบ้างตรงระบงระเบียงบ้างตรงระแนงอะไรต่างๆนะก็ไปปีนป่ายนะห้อยโหนนะครับนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นอกจากจะต้องพกอาวุธปืนประจำกายแล้ว
อืม ค่ะ
หนังสติ๊กก็ต้องเข้า
ต้องเข้าแล้วชุดนี้
โอ้อ่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นี่เล็งๆเลยนะบางทีก็มีลูกน้องลูกน้องเอามายิงนะก็คือมีลิงบางส่วนเนี่ยไปอยู่ตามหลังคาบ้านเรือนของชาวบ้านสร้างความแตกตื่นด้วยนะ
อืมนี่ไงนี่ไง ต้องแบบว่าเอามงเอาไม้
นี่
อะไรอย่างเงี้ยมาคอยไล่มัน
เอ อ
เพราะว่าบางทีมันก็เข้ามาหยิบนู่นหยิบนี่ขโมยอาหารอะไรไปกิน
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยเนาะ
คือถามว่าหลุดมาจากไหนหลุดมาจากสถานอนุบาลลิงโพเก้าต้นนะครับนะที่เอาง่ายๆเหมือนลิงมันมันแหกแหกกรง
แหกกรงออกมา
เออแหกกรงออกมา
ดิฉันนึกถึง นึกถึงหนังซีซ่าเลย <chuckles>
ใช่ไหม Planet of the Apes
โอ้โฮ มหาสงครามพิภพวานรก็มานะ
<laughs> เออพิภพวานอนอ่ะคุณ
เอ อ
เออมันก็น่าตกใจนะนะแล้วก็คือทางในพื้นที่เองเนี่ยก็มีการวางแผนนั่นนู่นนี่นะอ่ะคือไอ้คันว่าจะแบบไม่ไม่ไม่ดูแลเลยกำจัดมันทิ้งเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะดราม่ากันอีกอะนะนะแล้วก็ทางหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยก็มีการวางแผนนะสร้างเป็นสถานอนุบาลลิงออกมาแล้วทำกรงขนาดใหญ่ให้มันอยู่กันอย่างดีแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ยังไม่วายหลุดออกมาแหกกรงออกมานะครับอย่างวันก่อน
อืม
สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีนะท่านก็นำทั้งผักผลไม้อ่านี่คุณดู
นี่มาเลย พระต้องลงมืออีกแล้ว
คือเอามาให้เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาอยู
อัน่นี้คือตัวที่อยู่นอกกรงนะ
ให้อยู่ตรงเนี้ย เออให้อยู่เป็นที่เป็นทางแล้วเนี่ยยังแหกออกไปอีกใช่ไหม
เออ
คือเนี่ยคุณดูทั้งผักผลไม้ขนมขนม มีนมเปรี้ยวด้วยนะ
ต้องเอาของโปรดมา
แตงโมแตงโมแตงโมก็มา
ต้องหมดต้องมาแล้วอืม
นี่นะฮะขนมขนมเนาะท่านก็เอาไปให้ลิงมันกิน
นี่พวกเนี้ยคือที่อยู่นอกกรงนี่คือเหมือนประมาณว่าเอามาล่อว่าถ้ายูอยากกินนะ
อืม
ยูต้องกลับเข้ามาในกรง
ต้องเข้าไปต้องเข้าไป
เออต้องเข้ามาอยู่ในกรงนะถึงจะได้กิน
ซึ่งก็เห็นว่าล่อเข้าไปเนี่ยได้เป็นแบบ สี่สิบห้าสิบ ตัวนะ
นี่ไงคือต้อง
อ่ามี
ต้องปล่อยให้มันหิวเฮ้ยนี่กินนมกันจริงจังมากเลยยกกล่องกันจริงจังมาก
นมเปรี้ยว คุณเออเออเออนี่ไงก็เพื่อจะได้สูงเหรอ
เออเออ เอออร่อยอร่อยนมเปรี้ยว
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวอะไรหรอกความสูง
มีมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
อ๋อเพื่อช่วยในการขับถ่าย
ขับถ่ายขับถ่ายเออ
ช่วยในการขับถ่ายอ๋อแต่กินแต่ผักผลไม้น่าจะขับถ่ายดีอยู่แล้วมั้งนะฮะก็เนี่ยยังมีอีกกว่าหกสิบตัวที่เรียกว่าเนี่ยยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับแล้วก็ยังต้องจับกันต่อนะประชาชนก็เรียกว่านะอกสั่นขวัญแขวนเออื
ค่ะ อ ม
นะเพราะว่าคือลิงพวกนี้มันชินกับการที่มีคนเนี่ยเอาอาหารเอาผลไม้อะไรไปให้มันไงดังนั้นมันจะหากินเองไม่เป็นต่อให้มันหากินเนี่ยมันก็มาหากินแถวตลาด
ใช่ บ้านเราอืม
แถวบ้านเรือนชาวบ้านนี่แหละคุณแล้วแล้วเวลามันวิ่งเข้าหาเราเนี่ยคือน่ากลัวนะน่ากลัว
ถึงเห็นภาพก่อนหน้านี้ที่มีเด็กเขาต้องถือ
อืม ใช่
ถืออาวุธอย่างเงี้ย
เออ
เดินเลยถ้าเราถือขนมถือของกินอ่ะปืนของเล่น
ปืนของเล่นน่ะเนาะ ให้มันกลัวเนาะ
เออ
นี่นะฮะโอ้ก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขกันต่อไปนะหาวิธีการในการจัดการให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกับลิงได้นะเออ
ค่ะเออคือพอไปอยู่ในกรงอ่ะเขาก็ดูแลอย่างดีแหละไม่รู้มันใช้วิธีอะไร
อืม อืมอืม
หลุดออกมาเป็นร้อยตัวขนาดนี้ก็ต้องป้องกันไม่ให้หลุดออกมาแล้วก็พยายามที่จะกลับที่หลุดจับที่หลุดออกมาเนี่ย
อืม อืม
กลับเข้าไปอยู่ในกรงให้ได้เหมือนเดิม
คุณแล้วมันไม่ใช่แค่ลพบุรีอย่างเดียวนะคือในหลายๆจังหวัดเองที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือบางทีเป็นวัดที่อยู่บนเขาหรืออะไรเงี้ยก็จะมีน้องลิงอยู่กันเป็นกลุ่มๆอ่ะ
ค่ะ แถวบ้านดิฉันก็มี
ใช่ไหม
บางขุนเทียน
เอออย่างเงี้ยก็มีใช่ไหมหรืออย่างวันก่อนผมไปเอ่อที่ไหนนะที่พัทยาที่เอ่อชลบุรีอ่ะถูกต้องถูกต้องถัดถัดถัดมาทางเนี้ยโอ้โหคือพอขับรถไปเสร็จปุ๊บนะมันมีที่จอดนะคุณมีที่จอดรถดีเลยแล้วเราอยากจะไปไหว้พระไปไหว้ศาลเจ้า
อืมก็มี เขาสามมุก อืม อืม ค่ะ
แต่พอเห็นลิงมาต้อนรับเท่านั้นแหละ
อืม
คุณแม่ผมบอกว่าออกรถเลย
กลับเลยขึ้นรถเลย
<laughs> ขอไม่ลง
มันก็บางบางคนก็กลัวถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กก็กลัวเหมือนกัน
ใช่ไง คุณตีเขาเรียกอะไรคม
นิ้วมันน่ะเล็บมันน่ะอืม
เล็บมันอ่ะเออ
บางทีมาแย่งของมาแย่งอาหารหรือถ้าเกิดว่ามาเป็นรถกระบะ
อืม ครับ
แล้วเผลอวางวางอะไรไว้ท้ายรถ
เออ ใช่ไหม
โอ้โหบุฟเฟ่เลย
หรือบางทีแบบ คุณมีถุงมีถุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีมันแลบออกมาจากกระเป๋าอย่างเงี้ยแล้วเกิดมันคิดมันเข้าใจของมันอ่ะว่าเป็นของกินอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันเอากระเป๋าเอาถุงพงถุงผ้าคุณอ่ะขึ้นเขาไปเลยทำไงอ่ะ
อืม ขโมยของไปอีกเนอะไม่ได้ตั้งใจจะขโมยหรอกนึกว่ามีของกินไงเอาก็ต้องระมัดระวังกันด้วยละกันนะคะ
เออ นะครับ อืม อ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ